ในฐานะที่ปรึกษากฎหมายก่อนนะ ได้รับการติดต่อจากคุณสาวิตรีหรือคุณพัชรมนนี่แหละก็คือมารับทราบข้อกล่าวหา ตามที่ได้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ มาร้องทุกข์ไว้ นะครับ ปรากฏว่าวันนี้ก็โอเคแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการ ยื่นพยานหลักฐานสอบปากคำพยาน ในการต่อสู้คดีหรือการ มอบทุกอย่างให้ตำรวจไปใช้ดุลพินิจในการที่จะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง นะครับ วันนี้ก็ปรากฏว่าก็จะได้รับ ทราบข้อกล่าวหาก็คือมีการครอบครองทำประโยชน์หรืออาศัย ในที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตและเข้ายึดถือ ครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่รับอนุญาต พูดง่ายๆก็คือทางป่าไม้แจ้งความว่าเราเข้าไปทำโดยไม่รับอนุญาต นะครับ มันจะไม่มีในข้อหาเรื่องไงแผ้วถาง บุกรุกอะไรอย่างนั้นนะฮะไม่ได้มีอย่างนั้นนะครับ คือเข้าไปทำโดยไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากที่ดินแปลงนี้เนี่ย มีเจ้าของเดิมอยู่และได้สิทธิ์อยู่ นะครับ และมันมีการทำกินมาเป็น10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นสภาพพื้นที่ที่วันนั้นที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูก็จะเป็นสภาพพื้นที่แบบโล่งๆเหมือนเดิมปกติ เพียงแต่คุณสาวิตรีเนี่ยซึ่งถูกกล่าวหาเนี่ย เข้าไปปลูกกล้วยปลูกหวายหรือปลูก พืชอะไรก็ไม่รู้อะการเกษตรอยู่นั้นน่ะโดยที่ป่าไม้ไม่รับทราบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็โอเคผมก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นข้อหานี้ นะครับ ข้อหาอื่นยังไม่เห็นครับนะฮะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
วันนี้คุณสาวิตรีมารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
ข้อหาหลักๆเลยก็คือเข้าไปทำโดยไม่ได้รับอนุญาตผู้รวมๆ
อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าอ่านมันยาวเหลือเกิน นะครับ แล้วก็ วันนี้ได้รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือรอสอบปากคำแล้วก็ ส่งพยานหลักฐานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอความเป็นธรรมนิดนึงเวลาเสนอข่าวอะไรหรือใครจะพูดด่าอะไรเนี่ย บุกรุกป่าสงวนมันแรงไปภาษาผมก็เรียกว่ามันแรงไป
อ่า
แตกต่างจากคดีเดิมของผมนะที่ผมเคยดูแลใครบางคนไว้อะ อันนั้นน่ะเข้าข่ายบุกรุกจริงๆเพราะว่ามันเป็นการแผ้วถางใหม่ๆ แต่อันนี้เป็นการทำต่อจากเจ้าของสิทธิ์เดิม
ใช่ใช่
ซึ่งทำมาตั้ง10 กว่าปีสภาพพื้นที่มันก็เป็นสภาพพื้นที่แบบ โล่งๆอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ไอ้ที่แผ้วถางเนี่ยยอมรับก็คือพวกหญ้าวัชพืชต่างๆเนาะเพราะนั้น
มีคนด่าผมยัง
ไม่มี
FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอพิจารณาทีได้เนี่ยได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
อยากอะไรบอกอะไรไหม
สบายใจได้นะคะ FC สบายใจได้
อยากบอกอะไรหน่อยไหม
อยากบอกอะไรไหม
ไม่รู้จะบอกอะไรดีก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงกันละกัน
อ่าฮะ
โอ้ ขอบคุณคณะทำงานของท่านดร.เมื่อเช้าด้วย
ใช่ใช่เมื่อเช้านี้
นะครับท่านเดินทางมาแล้วก็เห็นว่าจะเดินทางต่อไปที่ป่าไม้จุดๆๆนะครับ เพื่อที่จะไปตามเรื่องนะครับกรณีมีการซื้อขายอะไรกันบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวไปตามดูเอาที่ ช่องปู่มหามุนีนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ขอบพระคุณท่านดร.ที่เสียสละเวลามาแล้วท่านก็มา อธิบายเรื่องข้อกฎหมายว่า เราจะใช้กฎหมายกันแบบเสมอภาค นะครับ เราจะมาเพื่อ
ไม่ซูม
ให้กฎหมายเนี่ยเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์นักข่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็ฝากถึงคนที่ ไปต่อว่าต่อขานเขาด้วยนะ คิดให้ดีนะ
อือฮึ
เขามาเนี่ยเขาไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ใช่
ครับ คุณจะทำอะไรผมไม่ว่าหรอก คุณจะร้องอีก18บริษัทเอ้ยอีก18หน่วยงานราชการอีก20หน่วยงานเรื่องของคุณ นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากด้วย ให้ความเป็นธรรมเขาด้วย คือเขาไม่ได้กระทำการในลักษณะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือบุกรุกขึ้นไปบนป่าจริงๆป่าอุดมสมบูรณ์
อือฮึ
เขาแค่ไปทำกินต่อจากเจ้าของเดิมแค่นั้นเอง ซึ่งรายละเอียดของคดีขออนุญาตไม่พูด
อ่าฮะใช่
นะครับนะฮะก็ประมาณนี้ นะอย่ามโนไปให้มากนะไอ้คนบางคนนะ
มีคำถามไหมเจ๊
มีคนถามว่าประกันตัวกี่แสนคะ
การที่ไหนอะออกมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยครับ
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีประกันอะไรนะเนี่ย
นี่คุณจ่ายเงินผมแสนหนึ่งเมื่อไหร่ผมขอพูดเรื่องนี้หน่อย
อ่าฮะ
ยังไม่ได้ไปขายที่เลย จ่าย
ขอโทษนะครับค่าตัวทนายสมเกียรติเป็นล้านครับ คุณเห็นไหมเป็นล้านครับ คุณจะจ่ายผมเป็นแสนไม่ได้ ต้องเป็นล้าน
พี่สมเกียรติพูดหยอกหน่อยนะรอบนี้เอา9
นะฮะ
บาทไหมครับ
9 บาทเอา
ไม่ได้จ่ายเลย
พี่นักข่าวครับ
เปลี่ยนเป็น
ผมขอถามพี่นักข่าวหน่อยได้ไหมครับ
40ค่าก๋วยเตี๋ยวได้9 บาทไม่มี
งั้นกูขอถามพี่นักข่าวหน่อยได้ไหมครับ
ว่า
พี่นักข่าวครับไปทำอะไรเขาเหรอครับ
ไม่ได้มีอะไร
นะ
นี่นักข่าวไม่เกี่ยว
คือ เรียนตามตรงนะจริงๆ กูเข็ด9 บาทแล้ว กูเข็ดแล้วพูดตรง
9 บาทอาถรรพ์นะ
อีกนิดนึงเพื่อทุกท่านได้มีความชั่งน้ำหนักกันนิดนึงนะก็คือคดีเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกับคดีพญานาคเนี่ยอันนี้ตรงๆเลยนะ
อ่า
ฟ้ากับเหว
นักข่าวไม่ถามพี่ตรงนี้
นักข่าวถามไหม
ไม่
คือนักข่าวเขาไม่ถามผมครับ
ผมอยากบอก
ผมอยากพูด ใจจะขาดอยู่แล้วถ้าไม่พูดคืนนี้นอนไม่หลับ
อือฮึ
คือถ้าเปรียบเทียบคดีไม้มะค่าแต้หรือกับคดี สามเหลี่ยมพญานาคนั่นนะครับ คดีนี้ถือว่าห่างกันมากเพราะเนื่องจาก
เกียรติ
มันไม่ซูมนะไม่ซูมมองกว้างหรือเปล่า
ตรงนั้นเนี่ย มีการทำวัตถุประสงค์
กว้างเลยกว้างเลย
แล้วก็มีการแผ้วถางจริงๆ
จะได้ชัด
โอเค
โอเค
แต่อันเนี้ยเป็นการทำต่อจากเจ้าของเดิม
อ่ะมันไม่ชัด
มันเบลอคือเบลอ
มันไม่ซูมไม่รู้
และที่สำคัญที่สุดก็คือ
ไม่รู้มันไม่ซูม
ทำไมไม่ล็อกล่ะ
ทำตามวัตถุประสงค์ของราชการคือทำ
เนาะ
ทำไมไม่ล็อกวะ
เกษตร
ไม่รู้
นะเพราะฉะนั้นความรุนแรงหรือการลงโทษ
มันเป็นเบอร์เบอร์
เดี๋ยวมันก็เบลอโฟกัส
หรือการ
อืม
เกิน
ดำเนินการคดีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้หนักหน่วง
หรือเปล่า
นี่เข้ามา
เหมือนกับคดีพญานาคครับเนาะ
เออหรือเปล่าเออหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเยี่ยมเจ้าแม่โสระพีสักครู่นะครับ
เอางี้ไหม
วันนี้ วันนี้เหรอ
ให้พึ่งน้อยสวัสดีค่ะ
เหรอ
วันนี้เหรอ
ปวกกินหมดแล้วมั้ง
อ๋อนี่นี่นี่เจ้าแม่โสระพีอยู่นี่
ก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหลังจากดร.ลงไปที่ป่าไม้เรียบร้อยแล้วชุดพยัคฆ์ไพรอาจจะมาอีกรอบนะฮะ
อือฮึ
เพราะว่ามันจะมีการบังคับใช้กฎหมายแบบเสมอภาคในเร็ววันนี้ พยัคฆ์ไพรหรือไพรพยัคฆ์วะพยัคฆ์ไพร
อยากไป
นะครับพยัคฆ์ไพรอาจจะมาอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นอันนี้ผมออกตัวก่อนเลยว่าไม่เกี่ยวกับพวกผม
ทางนี้มันไม่โฟกัสอ่ะ
ผมเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ครับ
อ่า
นะ ไม่แน่นะเจ้าของบ้านเลขที่ข้างๆตรงนั้นอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะ ตัวใครตัวมันครับ นะครับ
จะมีการบิดเบือนอะไรกันอีกไหมเนาะ
ใช่เลย มาหน่อยไหม
อ่า
อ่ะโอเค
ครับ
นะคุณแจ๊ดเอาข่าวนี้ไปออกได้เลยรับผิดชอบเอาเอง
ค่ะ <laughs>